ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาสร้าง sound effect สำหรับผีแล้วก็ปีศาจโดยใช้แค่ของเล่นเด็กนะครับ เหมือนกับปลากระเบนยักษ์ตัวนี้นะครับ หรือว่าผมคิดว่ามันเป็นคนนะ หรือว่าไอ้งูน่ากลัวตัวนี้นะครับ ลองฟังเสียงมันดิ ผมจะให้คุณทายนะครับว่าผมทำเสียงนี้ได้ไงนะครับ <gasps> ถูกต้องแล้ว มันเป็นผมลากมินเนี่ยนไว้บนพื้นแล้วก็ทำให้วิดีโอมันช้าลง คุณรู้ได้ไงทำไมคุณฉลาดจังเลย <laughs> ผมทำให้มันช้าลง 0.5% ของความเร็วปกตินะครับ ซึ่งทำให้มันเป็นเสียงแบบเหมือนเอเลี่ยนอันนี้นะครับ แล้วเสียงเท้าของไอ้พวกตัวใหญ่ๆพวกนี้ล่ะ เสียงเท้ามันนะครับมันดังมากแล้วมันก็เป็นเสียงแบบเบสนะครับ ผมจะให้คุณทายนะครับว่าความจริงแล้วมันคือของเล่นอะไร ไม่ มันไม่ใช่ผมเอาหมอนไปตีไมโครโฟนนะครับ ความจริงแล้วมันเป็น pop it ผมทำให้เสียงมันช้าลงนะครับ มันก็เลยดูนานขึ้น แล้วก็ทำให้เสียงมันลึกลงด้วยนะครับ ผมใช้ Graphic EQ นะครับเพื่อที่จะทำให้เสียงแหลมมันตัดออกไปหมดนะครับ มันอาจจะฟังดูว่าผมรู้ว่าผมกำลังพูดอะไรอยู่นะครับ แต่ความจริงแล้วผมก็แค่กดปุ่มมั่วๆจนกว่ามันมีอะไรที่มันฟังดูดีออกมานะครับ ต่อไปนะครับก็คือปลาตัวนี้นะครับ ผมจะให้คุณทายว่าผมทำอันนี้ได้ยังไง คลิปพวกนี้ที่ผมเอามานะครับ มันมาจากพวกนักศิลปะแล้วก็นัก animator ที่เก่งมากๆเลยนะครับ อย่างเช่น Trevor Henderson Mr. Manticore หรือว่า Lights Are Off นะครับ ถึงแม้มันจะเป็นเสียงดังนะครับ แต่ความจริงแล้วมันเป็นเสียงของลูกบอลเวลโครอันเล็กๆพวกนี้นะครับ ที่มันเหนียวๆผมเล่นมันแล้วก็ดึงไปดึงมานะครับ แล้วก็ในแอปตัดต่อของผมนะครับ ผมเพิ่ม reverb นะครับ ซึ่งทำให้เสียงมันดูก้องมันดูใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วนี่ก็คือผลลัพธ์สุดท้ายนะครับ ต่อไปนะครับเป็นอันที่ตลกอยู่นะครับ แล้วมันก็ทายยากอยู่นะครับว่ามันมาจากไหน ตอนที่นั่งตัดต่อวิดีโอนี้อยู่ อันนี้มันเป็นอันที่ทำให้ผมตกใจเยอะที่สุดแล้ว เพราะแบบจู่ๆเสียงมันก็มา มันมาจากของเล่นอะไรหรอ โทรศัพท์โพนี่อันนี้นะครับ เวลาคุณกดปุ่มนะครับ มันจะเล่นเสียงมั่วๆนะครับ ผมก็เลยรีบกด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 เร็วๆนะครับทำให้วิดีโอมันเร็วขึ้น แล้วก็ทำให้เสียงมันต่ำลงนะครับ ซึ่งทั้งหมดมารวมกันปุ๊บ เสียงมันก็จะดูต่ำแล้วมันจะดูว่าแบบไม่ธรรมชาตินะครับ แล้วก็น่ากลัวขึ้น ต่อไปนะครับ ผมไม่รู้ว่ารูปนี้มันมาจากไหนนะครับ แต่มันเข้ากับเสียงมากเลยนะครับ ซึ่งแบบทำให้เราคิดว่าแบบเราอยู่ในอุโมงค์ เราอยู่ในใต้ดิน อยู่ในท่อน้ำนะครับ แบบในท่อน้ำประปานะครับ ซึ่งเสียงพวกนี้ไม่ได้ถูกสร้างโดยใช้น้ำสักหยดเลยนะครับ ความจริงแล้วมันเป็นบอลลูนม้า <laughs> ถูกต้องแล้ว และไอตัวนี้ล่ะ นี่เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากเห็นเวลาผมตื่นมาเลยนะครับ มันมีเสียงเหมือนเอเลี่ยนนะครับ แล้วก็เสียงแบบเป็นสัตว์กำลังหายใจอยู่นะครับ ซึ่งเข้ากับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำอันนี้มันคือตัวอะไร <laughs> ความจริงแล้วเสียงจริงอ่ะมันเป็นไอ้พวก pop it ยาวๆนะครับ ซึ่งป๊อปเวลาคุณดึงมันออกมา ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะแบบเวลาเราดึงมันก็จะปรึ๊ดถ้าคุณรู้คุณอาจจะใส่เข้าไปในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ผมใช้เครื่องมือ Graphic EQ นะครับใน DaVinci Resolve นะครับ เพื่อที่จะตัดเสียงเฮิร์ตที่มันสูงๆออกไปนะครับ แล้วก็ใช้ Pitch Corrector นะครับ แล้วก็หมุนให้ Pitch มันตกลงมา 11 semitone นะครับ ผมรู้หรือเปล่าว่าเมื่อกี้ผมพูดอะไรไป ไม่ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่ใช่นักดีไซน์เสียงนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับเป็นหนึ่งในอันที่ผมชอบที่สุดนะครับ มันเป็นรูปปลากระเบนตัวใหญ่ๆอันนี้นะครับ แล้วผมคิดว่าเสียงมันต้องเป็นแบบคล้ายๆแบบยานเอเลี่ยนกำลังบินข้างบนเมืองนะครับ ถ้าผมสามารถทำเสียงแบบนั้นได้ก็น่าจะดีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือผลลัพธ์นะครับ ความจริงแล้วคุณเคยเห็นของเล่นนี้มาแล้วนะครับ จากวิดีโอที่แล้วของผม ถ้าคุณดูวิดีโอที่ผมล้างคีย์บอร์ดนะครับ มันเป็นเปียโนแมวนะครับ คุณสามารถอัดเสียงที่คุณกดไปอะแล้วเวลาคุณกดเล่นนะครับ มันก็จะสามารถเล่นเสียงกลับมาให้มันเร็วขึ้นได้ ผมก็เลยรีบๆกดเร็วๆนะครับ แล้วก็ทำให้เสียงมันต่ำลงในแอปตัดต่อนะครับ ความจริงแล้วทั้งวิดีโอเนี้ยมันคือแค่ผมเอาเอฟเฟกต์ไปใส่เสียงมั่วเรื่อยๆ จนกว่ามันจะได้ผลนะครับ แล้วก็มีดีไซน์อันนี้นะครับ ซึ่งเจ๋งมากเลย คนทำเป็นเทรเวอร์เหมือนกันนะครับ มันเป็นมนุษย์ต้นไม้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าแบบเสียงคล้ายๆ แบบกิ่งไม้กรึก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 เอเลี่ยนนะครับ อาจจะทำให้มันฟังดูเสมือนจริงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือผลลัพธ์สุดท้ายนะครับ ผมดีใจมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเสียงเหมือนแบบไดโนเสาร์มาจาก Jurassic Park นะครับ <laughs> อันนี้นะครับความแล้วมันทำยากอยู่ เพราะว่าที่กำเนิดเสียงจริงอ่ะ มันคือ controller ของเล่นรถยนต์นะครับ ใช่แล้ว <laughs> พอผมใช้เสียง Echo นะครับ มันทำให้มันดูใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันเนี้ยอาจจะเป็นอันที่น่ากลัวที่สุดนะครับ แต่ว่ามันถูกสร้างโดยของเล่นที่น่ารักที่สุดในโลกนะครับ ลองฟังดู มันอาจจะฟังดูเหมือนแบบผมทำให้เด็กร้องไห้เพราะผมเตะเด็กลงบันไดนะครับ แล้วก็ทำให้เสียงช้าลงนะครับ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมทำไปนะครับ เพราะว่ามันจะใจร้ายมากเลยนะครับ แล้วก็ผิดกฎหมายนะครับ แต่ความจริงแล้วนะครับ เสียงมาจากของเล่นเป็ดนะครับ ผมทำให้เสียงมันช้าลงนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็ฟังดูเหมือนแบบคล้ายๆมนุษย์นะครับ แต่มันมีบางอย่างผิดปกติไปนะครับในเสียง ซึ่งเข้ากับไอตัวคนถนนนี้มากเลยนะครับ subscribe นะครับ ไม่งั้นผมจะทำให้คุณกลายเป็น sound effect